สวัสดีครับพี่น้องชาว Garpor Variety ครับคลิปชี้เป้ารถเก่าวันนี้ครับเรามีรถตู้มานำเสนอกันอีกหนึ่งคันนะครับ นี่ใครที่เป็นสาวก แอล สามร้อย นะ เรามีมานำเสนอกันครับวันนี้ เป็น Mitsubishi แอล สามร้อย ครับเป็นรถตู้ขับสองยกสูงครับคันนี้ รายละเอียดทะเบียนพร้อมโอนนะครับเครื่องดีช่วงล่างดีครับราคาผู้ขายตั้งไว้ที่ แปดหมื่นแปดพัน แปดร้อยแปดสิบแปด บาทนะครับรถคันนี้อยู่แถวรังสิตนะครับสนใจก็นัด ไปดูตัวจริงกันได้นะผมทิ้งลิงก์ Facebook ผู้ขายไว้ให้ด้านล่างคลิปเลยนะครับนะติดต่อกันได้โดยตรงเลยครับในลิงก์นั้นก็มีเบอร์โทรไว้นะครับเป็นลิงก์ Facebook เจ้าของรถที่โพสต์ไว้ในกลุ่มนะครับ นี่ ใครชอบหารถตู้ทรงนี้ไปทำรถสายแคมปิ้งสายออกทริปท่องเที่ยวนะครับ ก็ดูครับสภาพก็ ต้องเอาไปทำเพิ่มนะถ้าเกิดจากจะให้แบบเนียนๆสวยๆเลย เพราะว่าดูจากสีภายในแล้วนี่ก็ ควรที่จะ ต้องไปทำเพิ่มนะครับ แต่รับรองถ้าเกิดเก็บออกมาแล้วนี่ก็ถือว่าสวยเลยนะต้องแนะนำสำหรับคนที่มีงบประมาณนะครับเล่นรถเก่านะ นี่ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้นะครับนะฝากกดติดตามไว้ด้วยครับมีรถเข้ามาใหม่ท่านจะได้ไม่พลาดครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ